อากาศร้อนๆล้างแอร์นิดก่อน ล้างแอร์เองเลย สูตรปลาบึงกาฬ อาจารย์ เอ้ย อาจารย์บันดุงบอก กำลังจะประกอบมาว่าในล้างไว้ อากาศร้อนต้องล้างแอร์เอง เสร็จเรียบร้อย ขันน็อตแล้วเสร็จละ อืม อืมนี่ไงน็อต ขันน็อต เมื่อวานนี้ล้างแอร์เลยครับเมื่อวานนี้ล้างทิ้งไว้ตอนค่ำตอนเที่ยงมาประกอบ ให้มันเลยอย่างเงี้ย อ้าวล่วงไปแล้ว ดอกไขควง ตัวไหนดีวะ ได้สูตรมาจากป่าบึงกาฬนะ แล้วก็อุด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 อย่างเดียว เอาสูตรผมมาใช้กันได้ด้วยครับพ่อพี่น้อง ถ้าแอร์ใครไม่เย็นก็อุดเอาอย่างเดียวนี่ ฟองน้ำอุดไปเลย ตรงไหนไม่เย็นนี่อุดเอา ง่ายๆทำง่ายๆอย่าไปทำอะไรยากๆสวัสดีครับผมสายคนโกเด้อกระชองขับรถเก่าทำใจ ไม่มีอะไรหรอกล้างแอร์ไว้ประมาณนี้ประกอบเสร็จละ เนี่ยถ้าเองศึกษาดีก็ล้างเองก็ได้ครับผมพี่น้อง ไม่ได้ยากหรอกเสร็จแล้ว แค่นี้เลยครับ เรียบร้อย ล้างเสร็จก็ เปิดแอร์ไว้สักพักหนึ่งเด้อพ่อพี่น้อง เราจะสตาร์ทรถเปิดแอร์ไว้ครับ ที่ล้างแอร์ง่ายๆสไตล์สายชลคนโก้ ป๋าบึงกาฬบอก ทดสอบแอร์ไหม นี่ก็สตาร์ททิ้งไว้สักห้านาทีครับพ่อพี่น้อง ให้ระเหยน้ำยาแอร์ออกก่อน นี่ผมเอาฟองน้ำอุดครับ คอตอมัน จานบันดุงนกทำให้เลยทำตามแกะ เอาฟองน้ำอุดเอาอย่างเดียวเลย อากาศร้อน เดือนมีนาเมษา นี่ครับวิธีล้างง่ายๆเนี่ยว่าไปลอง ผมก็อุดของผมกันนี่แหละครับ เมื่อวานนี้ล้างไว้ ตอนค่ำ เลยเที่ยงมา มาใส่ครับมาประกอบ เสร็จแล้วแหละประกอบอยากดอก โอเคเด้อพ่อพี่น้อง เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆลองไปทำกันดูเด้อพ่อพี่น้องศึกษาเด้อพ่อพี่น้องศึกษาเอา ทุกอย่างเราต้องศึกษาเอา สิ่งไหนประหยัดก็ประหยัดเองได้ล้างเองได้ล้างแล้ว ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์มาเลยครับเดี๋ยวจะตอบ โอเคนะครับพ่อพี่น้องขอบคุณมากครับสำหรับการชม ใครกำลังเดินทางไกลๆก็เดินทางในความปลอดภัยเด้อพ่อพี่น้องทางไปแล้วครับ ส่วนผม งานบ่ายสองไม่รู้จะได้ไปไหน ขอบคุณมากครับสำหรับการชมสวัสดีครับ